เกาะนี้
อยู่จังหวัดอะไรในภาคใต้
เริ่ม
เกาะฮีภูเก็ต
ผมกลัวไม่รู้ กระบี่
เกาะพิทักษ์
พังงา
สงขลา
นคร
สตูลสตูล
ชุมพร
ว่าพิทักษ์อยู่ในในสตูลเลยคุณตอบสตูล
เชื่อเจอมดไอ้ตอมสตูลน่ะ สุราษฎร์ สตูลว้าว โอเคเรา เส้นฮะเส้น
เกาะลันตากระบี่ครับ
ตรังครับเอ้ยไม่ใช่ระนองเออกว่านี้โอ้โหดีไปยังพอดี ตรังครับ <laughs> มาแล้ว
หรอยเว่อร์